ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย ถูกงูกัด
เฮ้ย
ถึงแม้เราเป็นพี่น้องเขาจริงอะ
ใช่
แต่นี่คือหน้าที่
เดินไม่ได้ดูเลยโตก็โตแล้วมึงเนี่ย
เมื่อกี้พวกศัตรูมากำลังขนพวกยาเสพติดเลยยิงต่อสู้กัน
ก็ยิงต่อสู้มึงไม่ระวังงูอ่ะ
ไม่ได้มองไง
มันต้องมองดิมึงจะมีตาไว้ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ตามองคู่ต่อสู้นี่มึงเอาเวลาเนี้ยเอาไงกับพิษงูเนี่ยเอาไง
ตาเนี่ยคนเราเกิดมาเนี่ย32ครบมึงนี่ครบเลย32หล่อก็หล่อนะ ขวาเนี่ยมึงก็มองคู่ต่อสู้ ซ้ายมึงก็ดูว่าใครจะมาทำร้ายว่ะข้างหลัง
กูคนเนอะไม่ใช่กิ้งก่า ไอ้กิ้งก่าที่ตาเงี้ยตาเงี้ยคน
คือมึงแยกประสาทไม่ออกว่างั้นเถอะ
ไม่ได้
มึงต้องแยกประสาทให้ออกซ้ายคือซ้ายขวาคือขวา ตื่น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  เฮ้ยมึงโดนงูอะไรกัดเนี่ย
สงสัยเป็นงูอยุธยา
ไม่ใช่งูสิงเหรอไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง
ไม่ได้
ฮะ
มันมีพิษ
จะหลับใช่ไหมเนี่ยนั่ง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  นั่งก่อนดิ
โอ้เดี๋ยว เนี่ย ตอนนี้ข้างนี้ชามาเลยข้างนี้
ข้างนี้ชาและข้างนี้
ยังไม่ชา ไอ้จะให้เล่นกาแฟ
แล้วก็จะเล่นกาแฟ
ไม่เอาเล่นกันเยอะไม่ฮา
มึงก็เล่นไปก่อนเถอะนะ
มันไม่ฮาเนี่ย
ไม่ฮาฮามึงรู้ได้ไงไม่ฮา
เอาข้างนี้ชา
ข้างนี้ชาหมดเลย และข้างนี้
กาแฟ ข้างนี้ชา
ข้างนี้
น้ำขิง
เฮ้ยจะหลับแล้ว
เอา คืออะไร
ให้ตื่นไงให้ฟื้นอย่าหลับ ถ้างูกัดเนี่ยปล่อยให้หลับเดี๋ยวตาย ให้ฟื้นฟื้นอย่าหลับอย่าหลับตื่นตื่นตื่น งูอะไรงูไหนเนี่ยงูอยู่ไหนเนี่ย
นี่งูยุทธยา
งูเดี๋ยวดูดิเอ้า มันพันกันเป็นอย่างนั้นน่ะ
มัดเอาไว้แล้วมันเลื้อยหนีไง
ยังไม่ตายฮะ
อย่ารับอย่ารับ
โอเคขึ้นนะเดี๋ยว
ยังไม่ทำเลยเนี่ยโอเค ยังไม่ทำอะไรโอเคนะ กัดนี่
ไหนกัดข้างไหน
นี่มันกัดกูตรงนี้นะเนี่ย ล้างแผลใช่ไหม เนี่ยน้ำสะอาดแต่เสื้อมึงไม่สะอาด ทำเพื่ออะไร
โอเคค่อยช่วยนะพี่ก๊อฟ นี่ถ้าผมไม่ช่วยพี่ไว้เนี่ยแย่เลยเนี่ย
กูทำเองคงจะหายแหละ
นี่เราก็เป็นพี่น้องกันมาหลายปีแล้วนะพี่นะ
ขอบใจแกมากเลย
เอ้ยไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อยพี่
เอ้ย
ผมมันเป็นน้องยังไงผมก็ต้องช่วยพี่
แกจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ แต่เราจะต้องเติบโตในฐานะที่เป็น สักวันแกก็ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์
โอ้ยมันเรื่องธรรมดาพี่คนเราขอให้ชาติบ้านเมืองมาก่อนแล้วกันพี่
อยู่ชายแดนก็คิดถึงแม่เนาะ ถึงแม้ว่าแกจะไม่ใช่แม่จริงเรานี่แต่แกก็ดูแลเราเหมือนลูกเพราะเราสองคนเป็นลูกติดพ่อ
ใช่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แม่แท้เรานะแต่ทำไมเขารักเราเหมือนลูกเลยอ่ะ
ก็เขาขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ไง
ไม่แต่ชีวิตเราก็น่ารันทดนะพี่นะ นะแม่เอาไปทิ้งไว้ที่ตลาดหมาไปคาบมา
โอ้คาบแกฉันโตแล้ว
คาบสองครั้งคาบผมก่อนแล้วคาบพี่ตาม
ใครเล่าให้ฟังเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แต่ผมก็รักพี่ไง แข็งแรงขึ้นนะพี่นะ
เฮ้ย อย่าหยุดเลยไม่งั้นมัมเธอแกเด็ด
ช่วยด้วย
ฮะ
มัมเธอด้วย
ช่วยแม่ด้วยตายแล้วชีวิตไม่เคยผ่านนี้มาก่อนเลยโวยวายโวยวายโวยวาย สงสัยจะไม่รอดวิทย์ไหม
โอ้ แม่น่าจับมึงเลยพูดจริง เดี๋ยวนะ
เดินยังไงให้เขาจับได้เนี่ยแม่
แม่ไม่ได้เดินลูกแม่อยู่บ้าน ช่วยแม่ด้วย
เฮ้ยแกจะเอาอะไร ปล่อยแม่ฉันซะ
ปล่อยฉันเถอะ เฮ้ย
ยาย ไปนั่งนู้นก่อนได้ อย่าเพิ่งโวยวายสิฉันกำลังเข้าบทอยู่เนี่ย
ตกลงใครจับใครนะฮะ
ฉันจับแม่แกมาเอง
ช่วยแม่ด้วยนะลูกถึงแม่จะไม่ใช่แม่ที่แท้จริงนะแต่แม่ก็รักลูกทั้งสองคนนะ
ก็รู้แล้ว
ลูกสองคนเป็นลูกติดมาจากพ่อสองลูกเลย พ่อแม่สองคนเลยลูกแม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่แม่แบะ
แม่บอก
สองคนลูกสองคนช่วย
จะตายอยู่แล้วยังมันเล่นตลก
ตกใจลูกคนไม่เคยจะตายลูกช่วยแม่ด้วย อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยแม่ ฉันว่าแกตั้งสติดีๆนะแล้วก็ปล่อยแม่ฉันด้วย
แกต้องการอะไรฮะ
ฉันเนี่ย
ต้องการอะไรวะ
ต้องการให้แกสองคนเลิกสงคราม
เฮ้ย หน้าที่คือหน้าที่เว้ย
เออ
เฮ้ย
ทำไงดี
ช่วยแม่ด้วย
ยังไงต้องช่วยแม่ไว้ก่อนนะ
ในฐานะที่แกเป็นพลแม่นปืนเนี่ย โป้งเดียวจอดไปเนี่ยฮะ
ฉันว่าไม่พลาดนะระยะนี้กิโลหนึ่งฉันจะยิงตายมาแล้วเลย
เก่ง
Help me
แม่
Help me
อยู่เฉยๆถ้าแกไม่ปล่อยแม่ฉันแล้วก็วันนี้แกไม่มีชีวิตอยู่แน่
เดี๋ยว ฉันจะคุยหลอกล่อมัน
แกคุยหลอกล่อมัน
โอกาสเผลอแกใส่เลยนะ
เล่าเรื่องตลกอะไรให้มันฟังอ่ะโจรอ่ะ
ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วตกตายแน่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่เฉย
ใจเย็นเลย
ปล่อยเหอะปล่อยเหอะ
ค่อยๆผ่อนคลายใจเย็นๆนี่ เฮ้ย
ๆ
เมื่อวานนะ
เออ
ฉันเดินมาตลาดอะ
เออ
ไปถึงสี่แยกไฟแดงนะ พอไฟแดงปั๊บนะ ไฟแดงก็ดับ
เออ
ไม่ขำว่ะ
ไฟแดงไฟแดงก็ดับ
เอาเร็วสิลูก
ธรรมดาธรรมดาแล้วที่อื่นนะพอไฟแดงปั๊บไฟแดงก็ดับ หาตึมเลยอะ ไอ้นี่ใส่เส้นมันแข็งมากต้องเอามุกที่เด็ดเลย
ดีไม่โดนมันตบด้วย
เอามุกเด็ดเลย
หลอกล่อมันหลอกล่อมัน
ยังไงฉันจะเสียเวลาแกนานเลยเนี่ยฮะ
เฮ้ย เมื่อวานอะ
ช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
พอฉันเดินผ่านไฟแดงปั๊บเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดปั๊บ
เออ
มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง หมาอีกฉันมันเห่าเลยห้องห้องห้อง
นี่แกมาหลอกฉันใช่ไหมฮะ
ทำไมมันไม่หา
พอหมาเห่าสามห้อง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 ฉันหันหลังให้ หันหลังหมาเงียบเลย
เออ
ไม่ฮาเฮ้ย
มึงไม่น่าเล่าแต่เรื่องแรกแล้ว เดี๋ยวเอางี้ฉันตัดสินใจ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวฉันจะเรียกแม่ส่งซิกให้แม่ และให้แม่หลบไปข้างหลัง
อืม
และเดี๋ยวฉันจะจัดการมันด้วยปืนของฉันนี่แหละ แม่
ลูก
ถอยไป
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ในที่สุดแม่ของแกก็จะตายอยู่แล้ว
ยิงแม่ ยิงแม่มาไหม
ในเมื่อตอนนี้แม่ของเจ้าโดนยิงแล้วภารกิจของฉันสำเร็จฉันจะไปบอกเจ้านายฉันก่อน เดี๋ยวพวกแกจำไว้พวกแกสองคนโดนแน่ไอ้ไก่ไอ้ม็อบ
เอาไปไหม
โอ๊ย
แม่
เรียกแม่เหรอ
นี่แกยิงแม่เหรอเนี่ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจ แม่
ทำไม แกยิงแม่ด้วยอ่ะ
กูไม่ได้ตั้งใจไง ก็บอกอยู่เมื่อกี้เนี่ยหูมึงไม่ดีไงวะ
ก็ นี่
แม่
อย่าทะเลาะกันลูก
ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าแม่ ผมไม่ได้ตั้งใจยิงแม่
หมอรู้บอกว่าแม่หมดอายุขัยแล้วลูกไม่ถูกน้องยิงแม่ก็ต้องโดนคนอื่นยิงลูก
ไม่ใช่แล้วแม่
แม่ยังไม่
ไม่เป็นความจริงลูกอย่าโทษน้องลูกอย่าโทษน้อง
แม่
เจียนจะขาดใจแล้ว
เป็นเพราะความผิดพลาด
อย่าไปโทษน้องอย่าไปโทษน้อง
ไม่โทษไม่ได้หรอกแกยิงแม่แกเป็นคนฆ่าแม่
ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ฆ่าแม่
แต่ก่อนที่แม่จะตายลูก
ร้องหาแม่เหมือนแต่รถเชียว
แม่จะบอกอะไรสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งลูก
แม่
แม่เก็บมาทั้งหมด96 ปี
แม่อายุโอ้โหแม่อายุอะไรเนี่ย
107ลูก
แข็งแรงเนอะโอ้แข็งแรงจริงๆแล้ว107
มันเป็นเรื่องสิ่งสำคัญลูกที่แม่จะต้องบอกความจริงกับลูก พ่อลูกอเต็กโต ตามหาพ่อของลูกด้วยนะลูกเนอะ
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจแล้วแกฆ่าแม่
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจแกยิงแม่เลย
ไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ปมที่ไม้ถูกพี่ชายกล่าวหาว่าฆ่าแม่ของตัวเองซึ่งเป็นปมที่ติดตัวของไม้มาตั้งแต่เด็กๆจะส่งผลให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดในขณะนี้เป็นเช่นไรติดตามชมช่วงหน้าครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ม่อนนะคะ วันนี้พี่ม่อนนะคะจะมาสอนบทอะไรนั้นนะคะ ขอเกริ่นนิดนึงก่อนค่ะว่ามันคือบทแรกนะคะของเคมีภาคคำนวณนะคะ ถ้าเราได้บทนี้เราเป๊ะเราปังเกี่ยวกับบทนี้ค่ะ บทเคมีภาคคำนวณถัดไปนะคะ จะสบายเลยนะคะ ดังนั้นค่ะนะคะ เรามารู้จักกับบทนี้กันเลย ซึ่งบทนี้ที่ว่าก็คือบทที่ชื่อว่าปริมาณสารสัมพันธ์ค่ะ ปริมาณสารสัมพันธ์นะคะเป็นบทแรกนะคะของเคมีภาคคำนวณนะคะถ้าเราเป๊ะปังบทนี้ค่ะบทถัดไปก็จะง่ายมากเลยนะคะดังนั้นนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามารู้จักกับมันกันเลย สำหรับปริมาณสารสัมพันธ์นะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่านะคะ stoichiometry นะคะ stoichiometry นะคะซึ่งนางก็มาจากรากศัพท์ภาษากรีกนะคะสองคำคือคำแรกอะค่ะคือคำว่า stoichion นะคะอีกคำหนึ่งคือคำว่า metron อีกรอบหนึ่งเนาะปริมาณสารสัมพันธ์นะคะมาจากรากศัพท์ภาษากรีกสองคำคือคำว่า stoichion นะคะกับคำว่า metron โดยคำว่า stoichion นี้นะคะแปลว่าธาตุนะคะส่วนคำว่า metron แปลว่าการวัดค่ะทีนี้ถ้าเป็นธาตุใช่ไหมคะเอาธาตุหลายๆธาตุมารวมกันปั๊บเราย่อมได้สารประกอบหรือกลายเป็นสารเคมีถูกไหมคะดังนั้นความหมายของมันก็คือการวัดปริมาณของสารนั่นเองทีนี้ในการวัดปริมาณของสารนี้ค่ะมันก็จะมีหน่วยในการวัดถูกไหมคะซึ่งหน่วยเนี่ยมันก็จะมีหน่วยที่หลากหลายมากนะคะเด็กๆรู้จักหน่วยอะไรบ้างเอ่ยติ๊ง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 นะคะมีคนบอกว่านะคะพี่ม่อนขาหนูรู้จักน้ำหนักค่ะพี่นะคะถ้าเป็นน้ำหนักใช่ไหมคะน้ำหนักนี่ค่ะสามารถมีหน่วยเป็นกรัมก็ได้นะคะเป็นกิโลกรัมเป็นขีดเป็นตันเป็นปอนด์ก็ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นปริมาตรนะคะปริมาตรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งนะคะในส่วนของหน่วยในการวัดค่ะอาจจะเป็นลูกปัดเซนติเมตรนะคะเป็นเมตรเป็นลิตรก็ว่ากันไปนะคะอีกอันก็คือความยาวเนาะอาจจะเป็นเมตรเป็นเซนติเมตรเป็นนิ้วเป็นวาเป็นศอกถูกไหมคะสุดท้ายคือจำนวนค่ะนะคะเด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะของ1โหลค่ะ โหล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  หรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะคำว่าโหลค่ะลูกค้านางหมายถึงของ12ชิ้นค่ะนะคะคำว่าโหลหมายถึงของ12ชิ้นเช่นไข่1โหลก็ต้องมีอยู่12ฟองโอเคนะคะทีนี้อีกหน่วยหนึ่งเนี่ยพี่คิดว่าเด็กๆเนี่ยนะคะน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะคะคือหน่วยของ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งมันเรียกว่ากูรุสค่ะนะคะรู้จักกูรุสไหมลูกนะคะบางคนบอกว่าอะไรพี่หนูเกิดไม่ทันน่ะนะคะคำว่ากูรุสนะคะจะหมายถึงของ144ชิ้นนะคะคำว่ากูรุสหมายถึงของ144ชิ้นโอเคเนาะแต่ทีนี้เนี่ยก็น่าจะมีหน่วยที่น้องน่าจะคุ้นเคยกันนะคะหน่วยนั้นนะคะก็คือจะเป็นหน่วยของ รีมนะคะอย่างเช่นคุณครูบอกว่าหนูหนูลูกนะคะไปหยิบกระดาษให้ครูหน่อยหนึ่งรีม คำว่ารีมอะค่ะที่ครูสั่งเนี่ยนะคะมันก็หมายถึงมีกระดาษอยู่ภายในนั้นนะคะอยู่300แผ่นนะคะก็คือรีมหมายถึงของ300ชิ้นนะคะถ้าเป็นกระดาษก็300แผ่นนั่นเองโอเคเนาะทีนี้เนี่ยเด็กคิดว่านะคะอีหน่วยต่างๆที่พี่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย หนูว่าแต่ละประเทศเนี่ยค่ะเขาใช้เหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมคะ ไม่น่าจะเหมือนถูกไหมคะอ้าวถ้าไม่เหมือนอ่ะถ้าพี่จะไปเรียนต่างประเทศอ่ะหรือต่างประเทศเข้ามาเรียนกับเราทำไงดีอ่ะฉันต้องไปนั่งท่องต้องไปเปลี่ยนความรู้ใหม่เลยหรอ โอ้ยแย่จังเลยอ่ะแค่ภาษาเกิดยังไม่ได้แล้วอ่ะ ถูกไหมคะเฮ้ยทำไงดีอ่ะนะคะหนูว่าเป็นปัญหาไหมลูกมันเป็นปัญหาใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันกับทั่วโลกค่ะเราจึงมีการบัญญัติหน่วยขึ้นมานะคะนักเคมีได้มีการบัญญัติหน่วยขึ้นมานะคะเป็นหน่วยพิเศษเลยสามารถเชื่อมหาหน่วยต่างๆนะคะซึ่งทุกประเทศทั้งโลกอะค่ะใช้เหมือนกันนะคะโดยหน่วยที่ว่านั้นก็คือหน่วยของโมลนั่นเองนะคะถ้าเป็นหน่วยโมลค่ะลูกค้านะคะหน่วยโมลนี่ค่ะเป็นหน่วยพิเศษลูกนะนางสามารถนะคะลิงก์หาหลายอย่างมากเลยนะคะอันแรกคือนะคะชีสามารถลิงก์หาน้ำหนักก็ได้นะคะนอนอก็คือน้ำหนักลูกนะไม่ใช่เนตรนารีนะคะ นอกจากน้ำหนักแล้วค่ะยังสามารถลิงก์หาปริมาตรก็ได้เธอนะคะแต่ย้ำว่าจะเป็นปริมาตรของแก๊สนู่นนะนอกจากปริมาตรของแก๊สแล้วค่ะยังสามารถเชื่อมหาจำนวนก็ได้นะคะเชื่อมหาความเข้มข้นเชื่อมหาความดันก็ได้นะนะเชื่อมหาความเข้มข้นเชื่อมหาความดันก็ได้นะคะคอจุดคือคำว่าความนะคะความดันความเข้มข้น แต่ทีนี้ ถ้าเป็นบทเนี้ยค่ะหลักๆโดยทั่วไปนะคะเราจะกล่าวถึง3อันบนก็คือน้ำหนักปริมาตรแล้วก็จำนวนค่ะส่วนความเข้มข้นจะเป็นการประยุกต์นะคะหนูจะเจออีกครั้งหนึ่งในบทแก๊สแล้วก็สมบัติของแก๊สนะคะส่วนความเข้มข้นจะเจอเยอะในเรื่องอัตราในการเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วก็สมดุลเคมีหรืออาจจะเป็นกรดเบสก็ว่ากันไปนะคะ2อันข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะทีนี้เรารู้จักโมลแล้วนะว่ามันพิเศษตรงไหนนะคะจากนั้นปั๊บนะคะเรามารู้จักกับคำว่าโมลกันเลย คำว่าโมลนะคะคำว่าโมลนี้ค่ะเบื้องต้นนะคะจะรู้จักมันได้นะคะเราก็ต้องรู้จักกับนิยามของสาร1โมลก่อนเธอนะคะโดยนะคะนิยามของสาร1โมลนี้ค่ะสารอะไรก็ตามนะคะขอเพียงมีแค่1โมลนะคะสารอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงเป็นไงคะมันมีอยู่1โมลถูกไหมคะสาร1โมลนี้ลูกนะอันแรกคือเราบอกว่ามันลิงก์หาน้ำหนักได้ถูกไหมคะสาร1โมลสามารถลิงก์หาน้ำหนักได้นะคะชีจะมีนอนอก็คือน้ำหนักนะคะจะมีน้ำหนักเท่ากับมวลโมเลกุลของสารนั้นลูกนะจะมีน้ำหนักนะคะเท่ากับมวลโมเลกุลของสารนั้นนะคะ นอกจากน้ำหนักแล้วค่ะนางก็จะมีปริมาตรนะคะปริมาตรนะคะถ้าเป็นนะคะปริมาตรนะคะและ ขอย้ำว่านะคะจะต้องเป็นปริมาตรของแก๊สลูกนะจะต้องเป็นนะคะปริมาตรของแก๊สค่ะนะคะนางจะมีปริมาตรของแก๊สนะคะเท่ากับมีใครตอบพี่ได้บ้างเอ่ย นะคะเก่งมากเลยนะคะก็จะเป็น 22.4 ลิตรนะคะหรืออาจจะเจอเป็น 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรก็ได้นะคะแต่ว่าค่าตรงนี้ค่ะจะต้องคิดที่นะคะสภาวะมาตรฐานเท่านั้นนะจะต้องคิดที่สภาวะมาตรฐานเท่านั้นนะคะอ้าวพี่ม่อนขาทำไมจะต้องคิดที่สภาวะมาตรฐานล่ะคะพี่อ๋อก็เพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณค่ะนะคะโดยสภาวะมาตรฐานนี้ค่ะภาษาอังกฤษใช้คำว่านะคะ standard temperature นะคะ standard temperature นู่นนะ standard temperature นะคะ and pressure นะคะ standard temperature and pressure ค่ะซึ่งนะคะเราก็จะย่อว่านะคะ STP ค่ะนะคะจะย่อว่า STP โดยนะคะ STP นี้ค่ะ ชีก็จะมีลูกนะชีนะคะก็จะมีนะคะอุณหภูมินะคะเท่ากับนะคะ0องศาเซลเซียสค่ะและก็จะมีความดันนะคะเท่ากับ1บรรยากาศหรือ1 ATM นั่นเองนะคะจะมีความดันนะคะเท่ากับ1 ATM อุณหภูมิคือ0องศานะคะอันนี้เราเรียกว่าที่สภาวะมาตรฐานหรือ STP นั่นเองนะคะทีนี้มีน้ำหนักแล้วมีปริมาตรแล้วนะคะสุดท้ายคือถ้าเป็นจำนวนบ้างนะคะนางจะมีจำนวนนะจะมีจำนวนเท่ากับนะคะ 6.02 นะคะคูณ10ยกกำลัง23อนุภาคนะคะนางจะมีจำนวนนะคะเท่ากับ 6.02 คูณ10ยกกำลัง23อนุภาคนะคะซึ่งอนุภาคในที่นี้ค่ะคำว่าอนุภาคนี้นะอนุภาคนี้ค่ะอาจจะหมายถึงอะตอมเดี่ยวๆก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงไอออนก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงนะคะโมเลกุลของสารก็ได้โอเคเนาะทีนี้อีเลขตรงนี้ค่ะนะคะ มันคือเลขนะคะเพื่อเรียกให้กับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นพบนะคะเราจะเรียกว่าเลขอะโวกาโดค่ะลูกค้าเราจะเรียกว่าเลขอะโวกาโดนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะเราใช้คำว่านะคะ Avogadro number ค่ะลูกค้านะคะ Avogadro number ค่ะ หรือบางวิชาเช่นวิชาฟิสิกส์เขาก็จะเป็นตัวย่อก็คือจะเป็น N ใหญ่แล้วก็ห้อยด้วย A แบบนี้นะคะเราหมายถึงเลขอะโวกาโดนะคะโอเคเนาะสรุปนะคะนิยามของสาร1โมลค่ะสารอะไรก็ตามถ้ามี1โมลนะคะ1คือถ้าเป็นน้ำหนักจะมีน้ำหนักเท่ากับมวลโมเลกุลของสารนั้นนะคะ2ค่ะถ้าเป็นปริมาตรย้ำว่าจะต้องเป็นปริมาตรของแก๊สค่ะจะมีค่าเท่ากับ 22.4 ลิตรนะคะหรือ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเองและค่าตรงนี้ค่ะจะต้องคิดที่ STP หรือสภาวะมาตรฐานโดยจะมีอุณหภูมิก็คือ0องศาเซลเซียสค่ะมีความดันนะคะเท่ากับ1 atm นะคะสุดท้ายคือถ้าพูดถึงจำนวนค่ะนางจะมีจำนวนเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ค่ะแต่มันยาวไปเธอพี่มอนก็จะชอบเรียกว่า 6.02 คูณ 10 23 6.02 คูณ 10 23 อนุภาคนะคะโดยอนุภาคอาจจะเป็นอะตอมก็ได้เป็นไอออนก็ได้นะคะเป็นโมเลกุลก็ได้โอเคเนาะ เลขตัวนี้เราเรียกว่าเลขอะโวกาโดนะคะหรือ Na นั่นเองนะจ๊ะทีนี้ลำดับถัดไปนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะพอได้ยินคำว่าอะตอมคำว่าโมเลกุลไอออนคำว่ามวลโมเลกุลไหมคะเอ๊ะแล้วมันคืออะไรนะคะเรามาทำความรู้จักกับมันเล็กน้อยกันเลยค่ะนะคะทีนี้